สวัสดีค่ะกลับมาพบกับช่อง Tarn Around อีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะตาลจะมารีวิวรองพื้นตัวแม่ 2 ตัวด้วยกันนะคะ และแน่นอนนะคะ ถ้าพูดถึงรองพื้นที่แบบงานกริบแต่งออกงานได้ ปกปิดดี คุมมันดี ติดทนดีตาลว่าต้องได้ยินชื่อรองพื้น 2 อันนี้แน่นอนนะคะ ก็จะเป็น 2 ตัวนี้นั่นเองค่ะ ตัวแรกนะคะก็คือ YSL All Hours Foundation ค่ะ และตัวที่ 2 ก็คือ Lancome Teint Idole Ultra wear ค่ะ ก็อย่างที่เห็นเลยนะคะว่า 2 ตัวนี้ตาลบอกเลยว่าคนน่ะต้องพูดถึง 2 ตัวนี้เยอะมากๆ แล้วก็เอาจริงตาลว่าหลายคนน่ะก็จะสงสัยเหมือนตาลว่าเฮ้ยเราสรุปอะด้วยคุณสมบัติที่พูดมาตัวไหนดีกว่ากัน เลือกตัวไหนดีอะไรอย่างเงี้ยตาลว่าต้องมีคนสงสัยเหมือนตาลนะคะสำหรับตัวแรก YSL All Hours Foundation เนี่ยเป็นสูตรที่เขาเพิ่งปรับปรุงขึ้นมาใหม่นะก็ออกใหม่เมื่อประมาณรู้สึกว่าจะปีที่แล้ว ส่วนตัวนี้นะคะก็เป็นตัวที่ติด Favorite ในปีที่แล้วของตาลด้วยค่ะ ก็บอกเลยว่าเป็นตัวที่น่าสนใจมากทั้งคู่นะคะ ดังนั้นรีวิวนี้นะคะพลาดไม่ได้เลยนะคะ โดยเฉพาะใครที่มีผิวเหมือนตาลนะก็คือบอกก่อนละกันว่าผิวตาลจะเป็นคนผิวที่แบบค่อนข้างมันนะคะ ก็มาดูกันได้เลยนะคะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมเหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็กดติดตามนะคะ จะไม่พลาดรีวิวดีๆแบบนี้อีกค่ะ ตัดกลับมาที่หน้าสดนะคะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะ เราจะลงที่ด้านซ้ายก่อนนะคะ ด้านซ้ายนะคะ จะเป็นของ YSL ค่ะ
Yeah.
ก็รอบแรกนะคะ เสร็จไปแล้วนะสำหรับครึ่งหน้าของ YSL นะคะ ซึ่งตารู้สึกว่าพอดูในกระจกอะตันเห็นว่ามันมีแบบคราบๆตรงจมูกเหมือนกันนะ เหมือน feel เหมือนผิวแห้งแล้วมันแบบมีคราบๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตรงบริเวณหน้าแก้มตรงเนี้ยค่ะทุกคน คือตารู้สึกว่ามันก็จะเห็นแบบตกร่องรูขุมขนนิดนึงนะคะ นิดเดียวนะคะ แล้วก็บริเวณนี้นะคะที่ไม่ค่อยจะรอดนะคะ ก็ถามว่ามีคราบเยอะไหมมันก็มีคราบแบบนิดนึงอ่ะนิดนึงนะคะ ส่วนในเรื่องของการปกปิดนะคะ ก็ตารู้สึกว่าตรงเนี้ยจะยังเห็นแบบรอยกระอะไรอย่างนี้อยู่นะคะ เดี๋ยวลองมาบิ้วอีกรอบดีกว่าว่ามันจะปกปิดได้มากแค่ไหนค่ะ แต่ว่าก็บิ้วได้นะคะ อันเนี้ยก็เห็นว่าแบบมันจางลงนะคะ ก็ดูปกปิดได้นะคะ แต่ว่าพวกรอยสิวอะส่วนใหญ่ก็จะต้องใช้คอนซีลเลอร์ช่วยไม่งั้นเดี๋ยวแบบรองพื้นเราก็จะหนาไปนะคะ ถัดไปนะคะเรามาลงข้างนี้ดีกว่านะคะ ข้างนี้นะจะใช้ของ Lancome ค่ะ อ่ะด้านซ้ายของ Lancome นะคะ รอบแรกจบไปนะคะตาลก็จะรู้สึกว่าก็คือจะยังเห็นแบบรอยกระอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็รอยสิวนะคะ ก็ยังไม่ได้ปกปิดมากเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวจะลองบิวอีกหนึ่งรอบนะคะ ดูว่าจะปกปิดได้มากแค่ไหนค่ะ รอบ 2 ของ Lancome ก็จบไปแล้วนะคะ ก็จะเห็นนะว่าตรงบริเวณที่เป็นฝ้ากระอะไรเงี้ยค่ะทุกคนมันก็สามารถแบบช่วยบิวปกปิดได้นะคะ ส่วนพวกรอยสิวอ่ะมันก็ทำให้จางลงได้ประมาณนึง แต่ว่าตาลว่ายังไงก็คงต้องใช้คอนซีลเลอร์เพราะสมมติว่าจะบิวให้มันแบบปิดมิดไปเลยแต่ว่ารองพื้นมันจะดูหนาเกินไปนะคะ เอาเป็นว่าสรุปเบื้องต้นก่อนเลยละกันหลังจากการใช้รองพื้น 2 ตัวนี้ทันทีนะคะ รู้สึกยังไงบ้างนะคะ ประเด็นแรกก่อนนะคะ ก็คือเรื่องของเนื้อของรองพื้นนะคะ เนื้อของรองพื้นตัวนี้นะคะ จะมีความบางเบานะคะ แต่ว่าจะมีความ creamy กว่าตัวนี้ค่ะ คือตัว Lancome อะเนื้อจะเป็นแบบเหลวๆเลยเหลวเป็นน้ำเลยนะคะ ตัวนี้จะ creamy กว่า แต่ถามว่า 2 อันบางเบาไหมตาลว่าเอาจริงถึงแม้ตัวนี้จะ creamy กว่า แต่ตาลว่าก็ยังบางเบาอยู่ดีนะคะ แต่ถ้าเทียบ 2 ตัวตัว Lancome จะบางเบากว่าค่ะ เนื้อของรองพื้นอะถามว่า creamy กับเป็นแบบเหลวๆน้ำๆเนี่ยมันส่งผลอย่างไรต่อการที่ลงรองพื้นถูกไหมคะ คือตารู้สึกว่าตัวนี้พอมีความ creamy อะทุกคนตารู้สึกว่ามันแบบเวลาเกลี่ยมันให้เวลาเราในการเกลี่ยรองพื้นได้เยอะกว่าตัวนี้ คือตัวนี้ Lancome อะเวลาเกลี่ยเนื่องจากเป็นเหลวๆเป็นน้ำแต่รู้สึกว่ามันเซ็ตตัวแห้งไวกว่านะคะ แล้วก็อาจจะส่งผลต่อเรื่องของการปกปิดนิดหน่อย ตัวนี้นะคะ ตอนที่บิวปกปิดอ่ะมันก็อาจจะบิวปกปิดได้ไวกว่าตัวนี้นิดนึงนะคะ แต่ถามว่าสุดท้ายแล้วอ่ะพอลงอ่ะตาลว่ามันปกปิดได้พอๆกันนะคะ ก็คือว่าได้ไปถึงแบบ full coverage คือ 2 ตัวนี้ก็คือใช้ออกงานได้เลยนะคะ แล้วก็จากที่เห็นบนใบหน้านะคะ ก็ finish ทั้งคู่ก็คือเป็น finish matte ทั้งคู่ full coverage ทั้งคู่ ออกงานได้กริบๆผิวสวยๆทั้งคู่ค่ะ ส่วนเรื่องของการแนบสนิทผิวผิวสวยอะไรยังไงไหมเอาจริงพยายามจับผิดแล้วมันต่างกันไหมอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันแบบไม่ได้ต่างกันมากเลยทุกคน คือพอสังเกตแล้วตาจะเห็นว่าแบบจุดที่มันจะเกิดคราบนะคะ ก็คือบริเวณซอกจมูก คือมันอาจจะเหมือนแบบมีความแห้งๆ มันก็เลยแบบเห็นแบบมีความขุยๆเล็กน้อยนะคะ เล็กน้อยไม่ได้น่าเกลียดมากนะคะ แล้วก็ บริเวณแบบตรงเนี้ยตรงหน้าแก้มตรงเนี้ยมันก็จะมีรูขุมขนอยู่ถูกปะมันก็จะมีความเหมือนกับว่าตกร่องรูขุมขนนิดหน่อยนะคะแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่จะไม่ค่อยรอดเวลาใช้รองพื้นนะคะก็คือบริเวณนี้นะคะเป็นแบบช่วงพิสูจน์รองพื้นเลยอะมันจะชอบมีความขุยๆตัวนี้ถามว่ามีเกิดคราบไหมก็มีเกิดคราบเล็กน้อยพอๆกันทั้งคู่คือเล็กน้อยนิดนึงนะคะโดยรวมถือว่า ทำได้ค่อนข้างดีเลยค่ะ แอบวาร์ปไปแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็เดี๋ยวไปพิสูจน์พร้อมกันเลยในเรื่องของการติดทนคุมมันนะคะไปดูว่าจะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ
สำหรับภารกิจในวันนี้นะคะ ก็คือเราจะตามหาหินเพื่อตกแต่งผนังในครัวนะคะ แต่ว่าก็คือไปมาแล้วนะคะ แต่ว่าเขาบอกให้ซื้อทางอินเทอร์เน็ตแทนนะคะ แต่ว่าไปดูของจริงมาแล้วแหละ ส่วนตอนนี้นะคะอยู่ที่บุญถาวรค่ะ
ตอนนี้นะคะอยู่ที่สวนจตุจักรนะคะวันนี้ภารกิจเยอะ
You're giving me wind and rain. You're some kind of
วุ่นวายมากทุกคน
give me midnight. You whip up my appetite.
กลับมาแล้วค่ะทุกคนวันนี้ก็กว่าจะจบภารกิจนะคะหาของแต่งบ้านนะคะเป็นวันที่ยาวนานมากจริงๆนะคะก็แต่งหน้านะคะตั้งแต่แบบ 11 โมงนะคะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 2 ทุ่มนะคะเท่ากับเราทดสอบกันทั้งหมด 9 ชั่วโมงเต็มนะคะโดยที่ 9 ชั่วโมงเต็มเนี่ยก็มีช่วงเวลาที่ทรหดอดทนอยู่เหมือนกันเพราะว่าเราก็มีช่วงเวลาที่แบบไปแบบไม่มีแอร์เช่นตอนที่ไปสวนจตุจักรแล้วก็เดินค่อนข้างเยอะนะคะเป็นวันที่ทดสอบรองพื้นกันอย่างจริงๆจังๆถ้าตัวไหนไม่ดีนี่คือเอาไม่อยู่แน่นอนนะคะอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วเรามาดูผลการทดสอบไปดูภาพพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ เอาเป็นว่าเรามาสรุปพร้อมกันเลยดีกว่านะคะว่าแต่ละอันนะคะผลเป็นอย่างไรบ้างนะคะอย่าลืมว่าด้านซ้ายนะคะคือ YSL ด้านขวานะคะคือ Lancome ค่ะสำหรับหัวข้อแรกนะคะก็คือเรื่องของ finish นะคะก็แน่นอนว่า finish 2 อันเนี่ยก็คือ full coverage เนื้อ matte นะคะให้ผิวที่เป๊ะให้ผิวที่กริบนะคะก็คือเป็น finishing ที่เหมือนกันเลยทั้ง 2 อันค่ะและหัวข้อที่2นะคะคือการปกปิดนะคะตาลขอให้ 2 อันนะคะคะแนนเท่ากันเหมือนกันนะคะก็อยู่ที่ 4.5 นะคะเนื่องจากว่าอะไรเนื่องจากว่าตาลรู้สึกว่า มันปกปิดได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็สามารถ build up ขึ้นมาได้ให้มันแบบปกปิดเพิ่มขึ้นนะคะ จากที่ตาลใช้นะคะก็คือทารองพื้นด้วยกันเนี่ยประมาณ 2 ครั้งนะคะ ก็ยังรู้สึกว่า ถ้าเป็นแบบรอยกระรอยฝ้าที่มันแบบคล้ำๆอะไรอย่างเงี้ยเห็นชัดๆอ่ะมันก็จะยังมีแอบเห็นบ้างอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ส่วนของรอยสิวแน่นอนว่าถ้าแบบสิวดำๆอะไรเงี้ยก็ต้องใช้คอนซีลเลอร์ช่วยค่ะ ส่วนในเรื่องของการเบาสบายผิวนะคะ 2 อันทาไปแล้ว 9 ชั่วโมงตารู้สึกว่าเฮ้ยเขาทำได้ดีนะ คือเป็นงาน full coverage ก็จริงนะ แต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่าหนักผิวอะไรมากเลยนะคะ รู้สึกว่าค่อนข้างสบายผิวเลยนะคะ อันนี้ก็เลยให้คะแนนไปค่อนข้างเยอะอยู่ที่ 4 เต็ม 5 ทั้งคู่เลยค่ะ เริ่มต้องกุมขมับแล้วนะคะ เพราะว่าผ่านมา 3 หัวข้อ คะแนนเท่ากันหมดเหมือนกันหมดมันก็จะยังไงอยู่นะ มาดูหัวข้อนี้ทุกคนอย่าเพิ่งถอดใจนะคะ หัวข้อถัดไปนะคะก็คือเรื่องของความผิวสวย ความผิวสวยเนี่ยจะดูในเรื่องของแบบการเบลอผิวการแนบสนิทผิวว่าทำได้ดีมากแค่ไหนนะคะ คือต้องบอกว่าตอนที่แบบทาเสร็จอะอย่างที่บอกว่ามันก็จะมีคราบๆอยู่นิดนึงบริเวณซอกจมูกบริเวณเนี้ยที่แบบไม่ค่อยรอดกันนะคะ ก็จะเห็นคราบๆอยู่บ้างคราบๆขุยๆอยู่บ้างนะคะณตอนที่แต่งหน้าเสร็จอะให้คะแนนเท่ากัน แต่ว่าพอทิ้งระยะเวลาไปแบบสักพักหนึ่งอะทุกคนประมาณแบบครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ย คือตารู้สึกว่าตาแอบให้คะแนน Lancome เยอะกว่านิดนึง เพราะตารู้สึกว่าพอเวลาผ่านไปอะแล้ว Lancome อะมันเหมือนแบบอาจจะด้วยน้ำมันในผิวของเรามันออกมาหรือยังไงก็ไม่รู้นะคะ คือมันทำให้เหมือนแบบรองพื้นกับผิวอะมันแนบมันเนียนเป็นอันเดียวกันมากกว่าด้านนี้ ด้านเนี้ยคือเหมือนเดิม คือเหมือนแบบทายังไงณตอนนี้ก็คือยังเหมือนเดิม feel ประมาณนั้นนะคะ ก็เลยขอให้คะแนน Lancome มากกว่านิดนึงค่ะในจุดนี้ คือไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นหรือเปล่านะคะ คือจะเห็นว่าบริเวณหน้าแก้มประมาณนี้มันจะเห็นความแตกต่างกันนะคะ คือของ Lancome ตานว่ามันแนบผิวได้ดีกว่านิดนึงนะคะ ส่วนในเรื่องของการคุมมันทุกคนตานบอกเลยว่าวันนี้เป็นวันที่ตาลต้องรีบออกจากบ้านเพื่อไปทำธุระหลายๆอย่างนะคะ ดังนั้นอ่ะก็เลยทำไมคะ ลืมทาแป้งเซ็ตรองพื้นทุกคน แต่บอกเลยว่า2อันเนี้ยเป็นอันที่แบบเอาอยู่มากๆ เอาจริงๆคือไม่ต้องเซ็ตแป้งเลยก็ได้ เพราะว่าเหมือนเนื้อเขาอะพอมันเซ็ตตัวแล้วมันก็ matte แล้วเป็นเหมือนแบบเป็นแป้งไปเลยอะมันก็แทบไม่ต้องเซ็ตแป้งเลยทุกคนวันนี้ตาก็ไม่ได้เซ็ตแป้งก็คือแบบ2อันก็คือยังอยู่ดีนะคะ แล้วก็หน้าก็ไม่ค่อยมันด้วยอย่างที่บอกว่าวันนี้ไปตากตำค่อนข้างเยอะ แต่ว่าหน้าแต่ว่าหน้าแบบยังดีอยู่อะแล้วก็ความมันอะไม่ได้รู้สึกแบบมันเมือกมันเยิ้มอะไรเลยนะคะ2อันแบบเอาอยู่มากๆนะคะ เดี๋ยวเราขอใช้กระดาษซับมันพิสูจน์เลยดีกว่า เพื่อไม่ให้แบบเกิดการลำเอียงเกิดขึ้นนะคะ ทุกคน Lancome พยายามซับมากที่สุดแล้วนะคะได้ประมาณนี้ค่ะทุกคนมันเป็นอะไรที่เฮ้ยวันนี้คือออกไปแบบผจญภัยเยอะมากแต่ว่าออกมาแค่นี้ปกติคือหน้าตาน่ะมันเมือกมากนะคะคือถ้าไม่ทาอะไรเลยเนี่ยน่าจะ2แผ่นเป็นอย่างน้อยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือแบบไม่เต็มแผ่นนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูข้างนี้กัน YSL เป็นไงบ้างนะคะ ผลของการคุมมันคือโหดมากเช่นกันจ้าไม่ถึงครึ่งแผ่นนะคะอันนี้ YSL นะคะอันนี้ Lancome นะคะ เพื่อนๆให้คะแนนอะไรเยอะกว่าก็จากผลนะคะตาลก็เลยขอให้คะแนน YSL ในการคุมมันเยอะกว่า Lancome นะคะแต่ตาลบอกเลยนะว่าเรื่องคุมมันน่ะมันแล้วแต่คนชอบบางคนก็ชอบแบบแมทมากๆคุมมันมากๆคือถ้าเขาเป็นคนหน้ามันมากๆอะเนาะแต่ว่าถ้าสมมติว่าใครที่แบบผิวผสมหรือว่าหน้ามันประมาณนึงไม่ได้หน้ามันมากๆอะไรเงี้ยนะคะก็อาจจะไม่ได้ชอบแบบคุมมันจ๋าๆขนาดนั้นนะคือส่วนตัวตาลเองตาลรู้สึกว่าตาลน่ะเป็นคนที่ผิวอะ
มันเหมือนกับขึ้นอยู่กับฮอร์โมนด้วยแหละว่าช่วงไหนหน้ามันมากหน้ามันไม่มากอะไรเงี้ยนะคะช่วงเนี้ยตาลเป็นช่วงที่ตาลรู้สึกว่าหน้าตาลไม่ได้มันมากนะคะ
ดังนั้นน่ะจากวันนี้ผลการพอใจอะตาลน่ะจะชอบแนว Lancome มากกว่านะคะเพราะตาลรู้สึกว่าของ YSL อะมันแอบแห้งไปนิดนึงคือมันเหมือนมันแมทมากเกินไปอะในความรู้สึกตาลนะก็อย่างที่บอกไปนะคะก็แล้วแต่คนชอบแหละว่าชอบแบบไหนหัวข้อสุดท้ายนะคะก็คือเรื่องการติดทนไม่คราบไม่หยานะคะตาลบอกเลยว่า2อันเนี้ยเป็น2อันที่แบบติดทนมากนะคะเพราะว่าใช้ระยะเวลา9ชั่วโมงแต่ว่าตารู้สึกว่ารองพื้นมันยังอยู่แบบ เยอะอะเหลือแบบดีมากๆเลยคือไม่รู้สึกว่าหน้ามันดูเหนื่อยหน้าดูโทรมเพราะว่ารองพื้นแบบหลุดออกไปหมดแล้วอะไรเงี้ยไม่เป็นอย่างนั้นเลยนะคะคือเทียบนะตอนที่แต่งหน้าเสร็จใหม่ๆกับตอนนี้ที่ผ่านมา9ชั่วโมงอะตารู้สึกว่ามันไม่ได้แบบรู้สึกแบบโอ้โหต่างกันแบบฟ้ากับเหวอะไรขนาดนั้นนะคือไม่ได้ต่างกันแบบเยอะมากเลยนะ ถือว่าทำได้ดีมากๆทั้งคู่เลยนะคะคือขอให้คะแนนเท่ากันเลยค่ะและสุดท้ายนะคะก็คนชอบถามเรื่องนี้อะปกติตาลไม่ค่อยเอาปัจจัยนี้มาพูด <laughs> แต่ว่าคนชอบถามนะคะก็คือเรื่องของการติดแมสว่าติดแมสเยอะมากแค่ไหนนะคะส่วนตัวตาลเองไม่ค่อยซีเรียสมากเท่าไหร่นะเดี๋ยวดูแมสเลยนะคะก็มันจะมีรอยลิปสติกด้วยนะคะทุกคนก็ขออภัยด้วยนะแต่ตาลว่าเอาจริงตาลว่ามันแบบ ติดออกมาบ้างทั้งคู่แต่ว่าไม่ได้ถึงขนาดแบบโอ้โหติดออกมาจนไม่เหลืออะไรอยู่บนหน้าเรามันก็ไม่ขนาดนั้นนะคะแต่ว่าก็ให้คะแนนเท่ากันอะถ้าเรื่องติดแมสนะคะประมาณนี้ค่ะจบแล้วนะคะสำหรับการรีวิวนะคะเดี๋ยวขอขึ้นรูปสรุปให้ทุกคนแคปพร้อมกันเลยนะคะ ก็ต้องบอกทิ้งท้ายไว้เลยนะคะว่าความชอบรองพื้นแต่ละอันนะคะของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันไม่ใช่ว่าเฮ้ยแบบเป็นแบบนี้แล้วคนจะชอบเป็นแบบนี้แล้วคนจะชอบมันก็ขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคลแล้วก็สภาพผิวของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันด้วยนะคะและสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมว่าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะบาย หาของแต่งบ้านทั้งวันสุดท้ายได้ชุดคลุมอาบน้ำกลับมาทุกคน